กายไม่ร่วมสู้ ราษฎรและบ้านเมืองจะตกเป็นทาสข้าศึกทั้งสิ้น พ่อพลาย เราจะร่วมใจกัน สู้ด้วยกัน และทำวันนี้ให้เป็นวันของเรา
เจ้าพระยาชัยยานุภาพจึงชูงวงขึ้นประนดสมเด็จพระนเรศวร แล้วในดวงตาก็ฉายแววดุดัน พลันกระทืบเท้าสะเทือนแผ่นดินพร้อมถวายชีวิต พระยาช้างศึกทั้งสองกษัตริย์จึงโหมประจันกันด้วยมหาวีรกรรมยุทธ ชยุทธยานุภาพเบนจนขวางตัว พระมหาอุปราชาได้ทีจ้วงฟันด้วยพระแสงของเงา สมเด็จพระนเรศวรเบี่ยงพระองค์หลบทัน ถูกแต่ชายพระมาลาบินไป ซึ่งในการต่อ สมเด็จพระนเรศวรทรงมีขัตติยมานะเด็ดเดี่ยว จึงกระชับช้างทรงเจ้าพระยาชัยยานุภาพเข้าโถมแทงพลายพัทโกอย่างไม่ลดละ และช้างทรงก็สำนึกรู้ดีว่า หากไม่สู้สุดกำลังเสียแล้ว สมเด็จพระนเรศวรคงพ่ายแพ้สิ้นพระชนม์เป็นแน่ พลันฤทธานุภาพแห่งมหาวีรกรรมยุทธหัตถีก็ปรากฏเกริกฟ้า สมเด็จพระนเรศวรตั้งพระทัยกับพ่อพลายเป็นหนึ่งเดียว เกาะเกี่ยวกันเป็นกระแสสายแห่งความมุ่งมั่น โหมดันปะทะสุดกำลัง สมเด็จพระนเรศวรจึงจ้วงพระแสงของเงาฟันลงที่ไหล่ขวาของพระมหาอุปราชา จนสิ้นพระชนม์บนคอช้างกลางศึกยุทธหัตถี